อะไรบ้างครับ
นี่คือตำรวจสองคน และนี่คือพยาบาลตีตีเกิดอะไรขึ้นครับ
ใช่ครับ แล้วคนขับเครื่องบินก็บอก ลงเครื่องบินผมใบพัดมัน
เดี๋ยวมันตายแล้วไม่ใช่เหรอลมขนาดนี้ และนี่คือ
ไม่ตายเพราะเขากางร่มชูชีพทัน นี่ครับเครื่องบินผมอะไม่รู้อะไรมันติดครับไม่รู้อะไรมันทำให้ที่ใบพัดมันหลุดและใบพัดหลังมันก็มีเศษอะไรไม่รู้ติดเต็มเลยครับ
อันนี้ก็หลุดด้วยครับ
ตำรวจคาดเดาว่าน่าจะเป็นการออก ก่ออาชญากรรมนะ
อันนี้เพื่อนผมพูดถูกนะครับคุณตำรวจพี่ได้ว่าไปหาหลักฐานเอง
ไปหาหลักฐานเองติตี้รู้ไหมว่านี้ ของเล่นพวกนี้ทำมาจากอะไร
น้องไม่รู้
พลาสติก ซึ่งพลาสติกทำมาจากสารโพลิเมอร์
วิ่ง เคมี
สารโพลิเมอร์ทำมาจากสกัดมาจากน้ำมันปิโตรเลียม และก่อนที่ของเล่นพวกนี้จะกลายเป็นแบบนี้ มันจะเป็นวงกลมก่อนมันจะเป็นเมล็ด แบบมันเป็นไม่ใช่สิมันคือวงกลมเลยเป็นวงกลมของพลาสติกอ่ะน้องเข้าใจไหม วงกลมพลาสติกมันก่อนที่เราจะได้เป็นของเล่นแบบนี้เขาต้องเอาไปแปรธาตุมั่งเอาไปทำนู่นนี่นู่นนั่นน่ะนะจนได้กลายเป็นแบบนี้ แล้วเต้เต้ยกตัวอย่างมา5อย่างก็พอนะ ของที่ ทำด้วยพลาสติกเริ่ม
พัดลมกับที่โกยขยะแล้วก็ชาม แล้ว ก็ล่มแล้วก็เป เสร็จแล้ว ก็
ครบหกมันเลย5อย่างไปแล้วเต้เต้6อย่างแล้วเนี่ย
ประตู
ใช่ประตูทำจากไม้บางบ้านก็ประตูไม้บางบ้านก็ประตูพลาสติกที่ขอบมันเป็นพลาสติกอะนะ เต้เต้ความรู้เต็มเปี่ยมยัง
เต็มแล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กด subscribe และกดติดตามเพจของเรา
กดติดใจ คิดทำไร
Peeta and เต้เต้
ตาเอเรเต้ หรือ
และ YouTube Peeta and เต้เต้นะครับฝากด้วยนะครับ
เต้เต้พีต้านะครับสวัสดีครับ